เที่ยวต่อไปนี้ครับ เป็นเรือ นางสาวบัวแก้ว อยู่ร่องน้ำสีแดง เจอเรือสาวสวยสุภาพรแม่ขนตาบอลจากบ้านชีลม เรือชิงชนะเลิศเที่ยวนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นการ แข่งขันที่มันที่สุดครับ
เป็นเรือชิงชนะเลิศเที่ยวแรกเพราะว่าเรือเที่ยวนี้เป็นเรือชิงชนะเลิศอันดับที่หนึ่งที่สองประเภทเรือกอเป็นเรือชิงถ้วย รางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบแรกเพราะว่าเรือในเที่ยวนี้แข่งสองในสามเที่ยว
ออกมาแล้วจ้า เอาแล้วออกมาก็ไม่ธรรมดาว่ายังไงหนอนสองหัวแก้วอยู่ในโรงน้ำสีแดงพี่น้องจากบ้านบางไอ้ว่ายังไงสาวสวยสุภาพรลูกรักหัวตาบอลพี่น้องจากบ้านสี่ลมอยู่ในลูกน้ำเงินจากสถานีต่างของต่างที่ต่างจิตต่างเกพี่น้องจากเมืองสิบเอ็ดประตูเอา หัวแก้วแก้วแก้วสุภาพรเจอฉันจะดีจะดูมันนี่หัวแก้วกันนี่หุ่นกันนี่หัวออกขอกันนี่ออกกันนี่โอ้ยกันนี่ไม่ต้องคุยว่าเจอฉันราคาสองหัวเราหัวแก้วกันนี่สุภาพรนี่สุภาพรนี่มาตอนนี้หัวเอาหัวไหนต่อไปเรือ ใส่กันมาใส่กันมาใส่กันมาหัวเริ่มใส่ท้ายเริ่มสั่นเสียงภายดังแต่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 ถึงพระสถานีสะเทือนกับคุณด้วยแรงอัดซัดด้วยแรงเทอร์โบคนลูกโม่ด้วยแรงสปีดตีตัวออกมาโอ้พาแทบสลายขอสู้ตายถวายแก่แล้วโอ้ย
ตอนนี้พี่น้องจ้าเหลือคู่นี้ถือว่าเป็นคู่สมศักดิ์สมศรีคู่นี้จะเริ่มไหวไหมรอสองหัวแก้วอยู่ในสีแดงกันหนีขยับหนีมาจะหนีที่เรามาได้ไม่รู้หรือว่าถามว่านางสาวสุภาพรสาวสวยสุภาพรนี่จะเอาอยู่หรือไม่อยู่ครับผู้ชม
ธรรมดาถือว่าบัวแก้วเนี่ยแรงเชียร์ถือว่าเป็นเรือเจ้าท่าของแรงเชียร์เยอะใส่กันมาเต็มใส่กันมาหนักๆใส่กันมาแบบเต็มเต็มใส่กันมาเต็มใส่ใส่กันมา ใส่กันมาเลยทีเดียว
ขออนุญาตประกาศผลการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศอันดับที่หนึ่งที่สองในรอบแรก ระหว่างเรือ นสบัวแก้วร่องน้ำสีแดง พบกับเรือสาวสวยสุภาพรร่องน้ำสีเงินผลการแข่งขันคณะกรรมการตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำสีเงินได้แก่สาวสวยสุภาพร